รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เรื่องภาวะโลกร้อน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุพัตรา สะเกตุสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องภาวะโลกร้อนค่ะ และวันนี้นะคะ ท่านผู้ชมก็จะได้รับสาระน่ารู้ต่างๆ เกี่ยวกับสาเหตุและก็วิธีการลดปัญหาภาวะโลกร้อนค่ะ
สาเหตุโลกร้อน เราคงทราบกันแล้วนะคะว่าภาวะโลกร้อนเกิดจากการที่มีแก๊สเรือนกระจกในบรรยากาศมากเกินไป ซึ่งแก๊สตัวหนึ่งที่สำคัญก็คือแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ ซึ่งเกิดจากการเผาไหม้เชื้อเพลิงเพื่อใช้งาน และมนุษย์เองเป็นผู้ปล่อยแก๊สนี้ออกมาเป็นจำนวนมาก เพื่อนำมาใช้เป็นพลังงาน ยิ่งเราใช้มากเท่าใดก็ยิ่งได้แก๊สเรือนกระจกออกมามากขึ้นเป็นเงาตามตัวค่ะ หากเราพิจารณาอัตราการใช้พลังงานในช่วงครึ่งศตวรรษที่ผ่านมา ซึ่งจะพบว่าสอดคล้องกับการเพิ่มปริมาณของแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศเป็นอย่างดี และไม่มีแนวโน้มว่าจะลดลงในระยะเวลาอันใกล้นี้
ต่อไปนะคะ เราก็จะมาดูวิธีการลดปัญหาภาวะโลกร้อนค่ะ
วิธีลดปัญหาโลกร้อน การลดภาวะโลกร้อนเป็นสิ่งหนึ่งที่ทุกคนต้องช่วยกันทำ เราทุกคนต่างมีส่วนทำให้เกิดปัญหานี้ขึ้น เพราะเพียงแต่เราหายใจอยู่เฉยๆ ก็ปล่อยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาแล้ว ยังไม่รวมถึงกิจกรรมต่างๆมากมายที่เราทำกันอยู่ทุกๆวัน ถึงเวลาแล้วที่เราต้องเลิกคิดว่าภาวะโลกร้อนไม่ใช่ธุระของเรา แล้วหันมาร่วมมือกันมาเป็นส่วนหนึ่งในการแก้ไขปัญหาโลกร้อน ถ้าท่านคิดว่าการลดภาวะโลกร้อนนั้นมันทำได้ยาก หรือคิดว่าท่านคนเดียวช่วยโลกไม่ได้ หรือจะทำตอนนี้มันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นแล้ว ท่านกำลังคิดผิด เพราะทุกอย่างที่เราทำจะส่งผลดีต่อโลก และมันยังมีเวลาอยู่ ถ้าไม่เริ่มที่ตัวเราก่อนก็ไม่รู้จะไปเริ่มจากตรงไหน แค่เราปรับเปลี่ยนพฤติกรรมบางอย่างของเรา ก็สามารถลดภาวะโลกร้อนได้แล้ว ซึ่งจะยกตัวอย่างให้ดู ห้า ข้อ เชื่อว่ามันใกล้ตัวท่าน และสามารถลงมือปฏิบัติทำได้ ภาพหน้าจอ Desktop Wallpaper การปรับ Desktop Wallpaper ของท่านให้เป็นสีเข้ม ยิ่งเป็นสีดำยิ่งดี เพราะว่ามันจะช่วยประหยัดไฟได้มากกว่าหน้าจอปกติค่ะ การประหยัดน้ำ อย่าใช้น้ำแบบสิ้นเปลือง ถ้ามีโอกาสได้เปลี่ยนก๊อกน้ำ ก็ให้ใช้แบบเพิ่มฟองอากาศ ซึ่งจะช่วยประหยัดน้ำได้มากกว่าก๊อกธรรมดาถึงครึ่งหนึ่ง การประหยัดไฟ ควรปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ไม่ได้ใช้ และถอดปลั๊กออกทุกครั้ง รวมไปถึงการใช้หลอดไฟ ถ้ามีโอกาสได้เปลี่ยนหลอดไฟแบบไส้ ให้เปลี่ยนเป็นหลอดไฟแบบ ซี เอฟ แอล ซึ่งจะประหยัดไฟได้มากกว่า การใช้จักรยานแทนรถยนต์ เวลาที่เราไปทำธุระใกล้ๆบ้าน อาจจะไปซื้อของหรือทำธุระต่างๆ นอกจากจะประหยัดน้ำมันในยุคน้ำมันแพงแล้ว ยังได้ออกกำลังกายอีกด้วย การปลูกต้นไม้ ดิฉันคิดว่ามนุษย์ทุกคนชอบธรรมชาติที่สวยงาม เวลาที่เราเห็นสถานที่ที่มีธรรมชาติงดงาม เราจะรู้สึกสบายใจและชอบมัน แต่ในทางกลับกันพวกเราก็ไม่ช่วยกันรักษา เพราะฉะนั้นเราควรหันมาช่วยกันปลูกต้นไม้กันนะคะ ดิฉันเชื่อว่าตัวอย่างที่ยกมานี้ต้องมีมากกว่าหนึ่งข้อที่คุณสามารถทำได้ คุณไม่จำเป็นต้องทำทุกข้อ แต่ยิ่งทำมากก็ยิ่งดี แค่นี้คุณก็มีส่วนในการช่วยลดภาวะโลกร้อนแล้วค่ะ
และสุดท้ายนี้นะคะ อยากบอกกับทุกคนว่าโลกใบนี้ไม่มีความสำเร็จไหนที่ยิ่งใหญ่จริงๆ มีแต่ความสำเร็จเล็กๆเท่านั้นที่รวมตัวกันกลายเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าความสำเร็จเล็กๆนั้นมันไม่มีความหมายนะคะ ค่ะ และนี่ก็คือสาเหตุและก็วิธีการลดปัญหาภาวะโลกร้อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ
โลกให้ชีวิต โลกให้ชีวิต เราต้องคิดดูให้ดี เวลาที่ผ่านไป ทุกๆนาที จะช่วยกันดูแลโลกนี้ได้อย่างไร